อิ๊วนะคะ
ไหนหลักฐานหลักฐาน
เมื่อกี้นะคะ
ว่า
881 50 บาท
81 50 บาท881
จ้าซื้อแกซื้อ
ฮานอย
โอ้
ซื้อฮานอย
ยังเหลืออีกสองน้อยค่ะ
เฮ
ฮานอยเหลืออีกสองน้อย
โอ้เฮเฮหนึ่งสอง
เฮ้ ยังเหลืออีกยังออกไม่หมดใช่ไหม เหลือปกติ
นะคะ ฮานอยพิเศษออกก็โชคดีนะคะ เหลือสองนอยนะคะท่านผู้ชม
แกแทง50 บาท
จ้า
แกแทง50 บาท
จ้า เฮงเฮงปังปังรวยๆค่ะ
ซื้อเล่นๆซื้อเล่นๆ
ซื้อเล่นๆบอก
ต่อแล้ว
แกจุดทูบได้
จุดทูบได้โอ้จิ้มเอาจิ้มเอา
ก่อนล่ำสุดท้ายก่อนสิ
อะไรถูกอีกแล้วเหรอ
ฮานอยพิเศษ
โอ้ฮานอยก็ถูก
แกซื้อ81 50 บาท
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไร ดีใจด้วยนะคะ ซื้อห้าน้อยก็ถือห้าน้อยพี่น้อง เออ โอ้ยดีใจนะเพื่อนพี่น้อง นี่แหละคนดวงดี เห็นท่านตา แก้บนยังไม่เสร็จเลยนะคะ ถูกแล้ว แก้บนยังไม่แล้วถึงเลยนะจ๊ะเนาะ ค่ะก็ที่ทุกท่านนะคะ นะคะน้องกุ้งนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศนะคะ
ไอ้ใจห่วงอะไร เสียงแขน
ฟ้อนฟ้อนเลยค่ะพี่น้องก็ได้อยากโศกอยากมาฟ้อน น้ำน้องกุ้งเด้อนะคะ
อยู่ทุกเวลา สานต่อผลงานเพลงเกี่ยวข้ารอรอแฟนจ้า
สุดสวดสุดโอ้ เกือบเลยพี่น้อง นี่นะคะท่านผู้ชม ก็มีนางรำนะคะ ถวายปู่นะคะวันนี้ ใครอยากโชคดีมีโชคลาภก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องตอนเดือน12แล้วลองคอยจ้องมองหา ใครเขาควงแขน
ถ่ายมือกองหน่อยนะพี่
ทางกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้อง
ไปฟ้อนตรงนู้นไม่ดีเหรอน้องกุ้ง ฟ้อนตรงนู้นได้ไหมอ่ะ ไปเชิญค่ะ น้องกุ้งไปอยู่ข้างหน้า ตรงนู้นไม่เข้าไปตรงใกล้นางรำแหม
มันอะไรแหม มันแคบ
โบกว้างแท้ ไปเลย
สัญญาอยู่นะปีนั้น
ไปให้ปูเนาะ
สัญญาอยู่นะปีนั้น
ไปไป ข้างหน้าข้างหน้า
เฮาคุยกันละคำฝากของคอยไอ้สวรรค์ละคำหวังใจใจหลงคอยคิดน้ำ
ไปข้างหน้าฝั่งโน้นอ่ะ เออ
พอแต่นั้นมาแล้วรถสองแถวพาไอ้ไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิไว้คืนน้องมายืน
เออ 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 เออ
สมสอดเกี่ยวขอรอรอไอ้กะทงเกี่ยวข้าวหอมไอ้กะยังว่าพอ
นะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ลมเจ อยู่วันใด คิดไปหอดคำคนลือคมเขี้ยวบาดเนื้อเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงนางลาลอยหน้าลอยตา ของสาวเที่ยวบาทุกคืน อายคงลืมเสียง สัญญาข้าวดอทิ้งคนรอสะอื้นทนเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกับคืนทนเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมา
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
ให้รู้ ตัว
ทั้งนางรำหมอแคนนะคะ คนที่โชคดี เอ
อย่าตัวให้ดังไฟฝันจอ
อ
อย่าตัวให้ดังไฟฝันจอเกี่ยวข้าวรอรออายหลีกหนีอายหมู่เขาที่เที่ยวแม่จี
อิ ว เออ
งมนองผู้เบาหายก้มเกี่ยวเข้าไปน้ำตาไหลออกตาปล่อยปากหากะบ่สมเกียรติแหงลมไฟสีแสงอยู่ใส่นอ เลี้ยวห่วงขาดอ ละบ่ อายเออขอบคุณขนมจากคุณแม่สุดสวยค่ะขอบคุณค่ะ
สดสดแน่สดสดแน่ วันนี้นะคะก็ โชคดีนะคะ ดีใจกับน้องกุ้งนะคะ แล้วก็ทีมงานโบแดงนะคะท่านผู้ชม
เกี่ยวมาล่ำไฟไส้วตีเจ้าภาพเพิ่นว่า
โอ้เจ้าภาพเกี้ยว เจ้าภาพเกี้ยว แมน โอ้ยแน่นอนแน่นอน อิว
เอวมาล่ำผู้ยิ่งเมีย
เออ
มักใครคาแท้
<laughs>
หุ่นดีเสเหลือเกิน
เอวอ่อนเอวอ่อน เอวอ่อนนะคะ เอาอีกนะคะ เออ
อาจจะให้ตามคำขอกันแล้วกันครับ สาวเหลี่ยบ้านหน้าครับ ขออนุญาตอ่านซีนนะครับเด้อบ่ทันได้แม่นปานใด
ท่านผู้ชมนะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ อ่านซีนก็ยังม่วนอยู่นะคะท่านผู้ชมใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องนะคะ เจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยแนว ทางโชคลาภนะคะ พี่อ๋อ โอ้ยพี่อ๋อเราเต้นแอลออนเถอะเด้อ เออเออเออ
ชะชะ
เอาคุณย่าไปเต้นน้ำเขาเนี่ย
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา
เชิญค่ะ เงี้ยเข้าไปข้างใน อันนี้เป็นคุณย่าของ
ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น
ผู้โชคดีนะคะ
สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
อันนี้ติดลิขสิทธิ์ไหม
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสี
บ่ติดแมันบ่ ฮะ
ไอ้ขอฝากฮักน้อง
ติดก็ได้ลบแล้ว
ฝากไมตรีโปรดสงสารปราณี และเหลือใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหา ที่สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือที่ว่าอายยากจน คนบ่มี ว่าตีบ่แม่ ใหญ่ก็ได้ครับใหญ่คนงาม
อ่า
ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งขดองเพลงไอ้พร้อมจะไปขอให้น้องคนดี
<laughs>
ตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์ โอ้สาเลบันนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีไอ้ขอฝากฮักน้อง ฝากไมตรีโปรดสงสารปราณี และเหลือใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ หรือตีว่าอายยากจน คนบ่มี
พี่
ขอแต่ง
ฝันดีไหมพี่ฝันดีไหม
ขดองแรง
อ๋อฝันนั่นแหละครับฝันว่าบ้านไฟไหม้
จะไป ข อให้น้องคนด
ฝันว่าบ้านีไฟไหม้
ครับ
ตั้งตารอ
ค่ะ
พอดีนอนวันนั้นไปเอาของมานอนดึกตอนนี้เลยนอนในรถ
น้องจงรอวัน
ค่ะ
หลับในรถ
ค่ะ
ฝันว่าบ้านไฟไหม้
อันนี้คือฝันในรถเหรอ
ฝันในรถ <laughs> ทะเบียน
ทะเบียนรถอะไร
เอาสารต่อผลงานเพลงหลงรักเมียเขากันแล้วกันครับ
รถ 7914
7914
ครับ
อ๋ ทะเบียนรถ7914
ลงหัวเขาตัวหมอลำฝ่ายหญิง
ก่อนหน้านี้ก็ได้ตัวเลขของวงในมาแล้วใช่ไหมพี่หรือยังไง เลขวงในที่น้องกุ้งเขาบอกว่าถูกทุกงวดอะค่ะ
จะมักแม่สุกคนแหละครับเดี๋ยวนี้
อ๋อ
มีแต่ผู้งามๆเต้นกับเก่ง
อันนั้นเขาดูเองอันนี้ผมไม่รู้ไงอันนี้แค่ผมฝันอันนี้ความฝันของผม
อ๋อไม่รู้ใช่ไหม แต่ของพี่นี่คือจะเป็นความฝันเนาะ
ครับ
เพราะว่า
เขาเจ้าผ้าว่า
ก็วันนี้ก็คือ จ้างหมอลำหมอแคนมาแก้บนใช่ไหมพี่
ครับผม
ค่ะ ที่แก้บนนี่เพราะว่าถูกอะไรพี่
ถูกหลักสี่ไงครับถูกหลักสี่
อ๋อ
ของอาจารย์
ถูกหลักสี่ ซื้ออะไรก็ได้ให้มีสี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
รูดสี่
แสดงว่าเรารูดใช่ไหม
รูดสี่
ค่ะ
รูดสี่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 นี่ตัวกัน
ให้หมอแคนบอก
ตัวหลักไม่ถูก
<laughs> โอ้ถ้าถูกตัวหลักนี่จะได้เยอะนะ
<laughs> จะได้เป็นล้านนั่นแหละครับ
อ๋อ ได้เป็นล้าน
ครับ
โหมาก่อน
ได้เป็นล้านเหมือนอาจารย์นั่นแหละ
ค่ะ
ว่าเจ้า
ครับ
อันนี้แค่ตัวกันเฉยๆ
ใช่ครับ
อันนี้ตัวกันได้เยอะไหมพี่
ได้ 300,000ครับ
จนเมามัว
300,000กว่า
คืออยากถอนตัว
ไม่ขาดทุนเนาะ
ๆไม่ครับ
ค่ะ
คือสิบ่ทัน
เทคนิคในการซื้อหวยนี่ทำยังไงพี่ถึงถูกอะเล่า FC ฟังหน่อย
<laughs>
เลี้ยวเบิ่งมุมใด
ปกติจะน้องกุ้งซื้อหรือเราเป็นคนซื้อ
ก็สวยลาวัน
น้องกุ้งเป็นคนซื้อคนเดียวเลยครับ
เหรอ
หัวใจสะเทือน
ครับ
อืม
ก็ช่วยกันคิดช่วยกันอ่านว่ามันจะมายังไงยังไง
แขนขา จนสั่น เมื่อเห็นแสงจันทร์
มาหลัก ก็เอาแนวทางของอาจารย์ไปเป็นหลักอะ
สมสา ตาบา
แต่ที่แน่ๆก็คือเอาแนวทางของอาจารย์น็อตไปเป็นหลักใช่ไหมคะ
เข้าไปหา
ครับ
ยานคนเขาด่า
ถูกกี่งวดแล้ว
แล้ว
ว่าเฮามันสัว
พี่ นับมาตั้งแต่ถูกมาเลยอ่ะ
ยานเถือกลูกปืน
ตั้งแต่ถูกมาเลย
ของผู้เป็น
ใช่
ตั้ง
ผัว
แต่ตามอาจารย์มา
ก็อยากเป็น
ค่ะ
นี่แหละครับ
สัว
งวดที่สาม
คือคิดเอาไว
อ๋อ
งวดที่สาม
้
เฉพาะของอาจารย์นี่เพิ่งตามมา3งวด
ครับถูกตลอด
แล้วก็ถูกทุกงวด
ถูกทุกงวด
คิด
อ๋อ
ครับ
ค้าง
ค่ะ
เอาไว้ภายใน
ตามมา3งวดก็ถูกทุกงวดเนาะ
บอกกล้าวางออก
ครับ
งวดนี้ได้
บ่มีข้อใด
คุยกันไว้ไหม ถ้าถูกอีกได้พูดไว้ไหม
เป็นสู
ได้บ้นอะไรไว้ไหมคะ
ทางใจ
อันนี้
ดอกตา
เขาไม่ได้พูดว่าให้ได้ยินครับเขาบ่นใน
อืม ค่ะ
ห่างเมีย
ใจของเขา
ว่า
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแฟนเขาบ่นอะไร
อ๋อ
ยาน
แต่ได้ยินว่าจะมีโบแดงเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
จำต้องคืน
แต่ทุกครั้งจะมีลำตลอดเลยนะ
ก่อนความเหงา
มีครับ
เนาะ
บักงา
ที่แน่ๆคือมีโบแดงแล้วก็มีลำแน่นอนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
คิดไว้ใน
อ๋อ
ถ้าโดนเต็มๆก็
ใจ ย่านผิดกับเขา
เอากองยาวมาเหมือน
อยากเข้า
อาจารย์แหละครับ
อ๋อ
ไป
ถ้าได้เยอะๆเนาะ
บอก ได้แต่คิด
ถ้าได้เยอะครับก็มาช่วยอาจารย์
ได้เยอะ ค่ะ
ซื่อๆนั่นบอก
ครับ
ช่วยอาจารย์สนับสนุน
ครับผม
บอกกล้าเสี่ยงย่าน
อาจารย์เนาะ เพราะว่าเราเอาตัวเลขของอาจารย์ไปเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ตัวเลขของอาจารย์เนี่ยบางคนเขาก็บอกว่าปล่อยเร็ว บางคนก็ว่าปล่อยช้าอ่ะถ้าถามพี่พี่มีความคิดเห็นยังไงอะคะ
ให้คิดถึง
เลขออกปุ๊บวันนั้นอะปล่อยทันทีแล้วนะ
ครับ
สายตา
ดีไหมพี่ว่า
ดีครับจะได้มีเวลาไปคำนวณ
เนาะ ใช่ใช่
เพราะว่าหลักมันมาแล้ว รู้แล้วรู้ตัวหลักแล้ว
เราได้หลักมันแล้วอะเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
น้องเป็นแม่
บางคนก็เอาตัวเลขอาจารย์ไปเหมือนกัน
ก็เอา บางทีก็เอาของอาจารย์เป็นหลักแล้วคราวนี้เอา
ค่ะ
อดีต
สำนักหลายๆสำนักมารวมๆกัน
เราก็มาเก็งเลขดู
ใช่ครับ
ว่าเราจะจับตัวไหนดี
ครับ
อืม แต่ที่แน่ๆก็คือของอาจารย์เป็นหลักอยู่แล้ว
ของอาจารย์เป็นหลักอยู่แล้วครับ เพราะว่าของอาจารย์ถูกมาตลอด
ค่ะ
3 งวดติดอะ
3 งวดติดเข้ามาตลอด
ครับ
ค่ะ แต่ละงวดนี่ก็ซื้อเยอะเหมือนกันเนาะ
ก็หลักแสนนะครับ <laughs> ก็จะได้ก็หลักแสนด้วย
ปกติก็ชอบไอเสี่ยงโชคอยู่แล้วเนาะ
ครับชอบ
สรุปตัวเลขนะคะ ก็จะเป็นของพี่เนาะพี่ก็จะเป็นเลขฝันแล้วก็ทะเบียนรถเนาะ
เลขฝัน ครับ
ทะเบียนรถพี่ย้ำตัวเลขทะเบียนรถให้หน่อย
ทะเบียนรถ 7914 ครับ
7914
ครับ
ถ้าเราตัดออกเนี่ยมันจะเป็นไอ้จับคู่มันซื้ออะไรก็ได้ของอาจารย์เนาะที่ว่ามี9เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
มันก็จะมีอะไรนะ91
ครับ
ที่ของพี่มีด้วยก็มี91 97ใช่ไหม
ใช่ครับ
94ถ้าเรารูดนี่มันก็จะได้เนาะ
ได้ครับ ได้ทั้ง3ตัวเลย
นะคะ ก็ได้ทุกตัวเลยนะคะ
ได้ แล้วก็บ้านเลขที่ที่ไม่เนี่ย829นะครับ
ฝันว่าบ้านเลขที่ที่ไม่อะไรนะ
829
โอ้มี2992อีก
มีอีกครับ 9
โอ้แสดงว่ามั่นใจ9มาเลยนะงวดนี้
วันเดือนปีเกิดนี่ก็9
วันเดือนปีเกิดพี่อะ
วันที่19
ฮะวันที่19 อีก
วันที่ 19แต่ว่ามันเป็นเดือน6 6ก็9ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
6ก็6ก็9ก็กลับได้เนาะ
ครับ ปี2529
2529อีก
ครับ
โอ้
9ล้วนๆเลย
ถ้าถามพี่ถ้าเป็นเกี่ยวกับตัวเลขงวดนี้พี่จะเน้นตัวไหนชอบตัวไหนมากที่สุด
<laughs> ชอบ29ครับ
เอาส่งต่อให้ผู้สาว
แต่
สรุปตัวที่พี่
แฟนเนี่ยชอบ89มากเลย ไม่รู้แกชอบเหมือนกันแต่บ้านเลขที่829
89 เพราะว่า89แกว่าเลขวงในไง
ใช่ แกชอบ89
อ๋อถ้าของน้องกุ้งนะน้องกุ้งจะเน้น91กับ89นี่แหละแกบอกกับ 92นี่แหละเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ91 92 ครับผม
91 91 92 89ส่วนของพี่ผู้ชายนี่ก็จะเป็น
ครับ ก็เป็นตามนี้แหละครับ
ค่ะ
เอาทุกตัวเลย
ไป วัน
โอเคยังไงก็ขอบคุณมากขอให้โชคดีนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
ท่านผู้ชมนะคะนี่เป็นบรรยากาศนะคะของพี่แล้วก็น้องกุ้งนะคะผู้โชคดี อันนี้โชคดีแล้วก็ทำตามที่เราได้ลั่นสัจจะ
ทั้งปี
วาจาไว้นะคะสัจจะวาจาไว้กับปู่เนาะว่า จะจ้างนางรำมา
กาล
แก้บนนะคะ
น้ำตาไหลเลีย
นางรำแล้วก็หมอแคนนะคะ
ไปกอท
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะท่านผู้ชม
ไปละไปแล้วให้
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ
ให้รอลืมสาวานนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน
สำหรับ ตัวเลขของอาจารย์นะคะเดี๋ยวแอดจะย้ำให้นะคะตัวเลขก็คือ91 97 96แล้วก็ 92นะคะ
คง บ่คิดหอดว่างัดว่าใช่ไหมเพราะคนใจ
916 917
น เจอดอกฟ้าตัวไอคงลืมดอกดิน
แล้วก็
สุขอุรา
392ก็จะเป็นเลขทูบนะคะ
สาวนาคงไม่ทวี
สำหรับคลิปนี้นะคะใครฟังไม่ทันก็
น สุขอุรา สาวนาคงไม่ทวีนถึงตายแดดินคงสิไม่
ย้อนกลับไปฟังดูนะคะแล้วก็จดไว้นะคะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ค่ะ
มามอง
สวัสดีค่ะ
ได้ผู้มี